นี่จะไปไหนบอกสิ ไหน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 ดูนี่มันสวยไหม สวยป่ะ มันสวยไหมเรา เอาใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหมแล้ว กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ของขวดของเรา คอควายเข้านาคอคนขึงขัง คอละคังข้างฝา งองูใจกล้าจอจานใช้ดี สอชิงตีดัง นับ1 ถึง 10หรือยัง ฮะนับ1 ถึง 10หรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8
เก้า
10
ตายแล้ว
1 บวก 1เท่ากับ2 1
หนึ่ง
2
คู่
3
สี่
4
คู่
5 6
หก
7 7 พ่อไปไหนพ่อไปวัด ไปทำบุญ ใช่ไหม
พ่อไปไหนอ่ะ
ไปทำบุญที่วัดเนี่ยวัดใกล้ๆนี่
ใกล้ๆจ้ะ
ใช่วัดบางพูนวัดบางพูน
พ่อไปใกล้ไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวพ่อไปไหน
ไปทำบุญ
พ่อไปไหนฮะ
ไปทำสังฆทาน พี่ผาไม่สบายนั่นน่ะ
พี่ผาประตูสิ
ฮะ
เอาอีกสิ เอาอีกได้ไหม
จะเอาอะไร
ผาไม่หิวอ่ะ
พี่ผาหิว
พี่ผาหิวขนมอ่ะ
มันหิวจริงหรือเปล่า
พี่ผาหิวขนมอ่ะ
หิวจริงไหม
หิวจริง
เอาเล่น TikTok ก่อนเล่น TikTok เป็นไหม
ติ๊กตักติ๊กตัก
ติ๊กตอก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  เดี๋ยวมันทิ่มตาปู่แล้วเนี่ย วันนี้จะไปเที่ยวไหนวันนี้
จริง เจ็บไหม
ฮะ
เจ็บไหม
อ้าวหาไม่เจอหาที่
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่ใส่แขนฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนหายไปไหน ฮะ ไปไหนหาไม่เจอ
เจอไหม
ไม่เจอ
มันอยู่ในนี้แหละหาไม่เจอเลยไง
เนี่ยเอาแกหาให้นี่ อันนี้อะไรขวัญก็ไม่รู้ของแม่
นี่ไง นี่
เห็นได้
เห็นแล้วบอกสิเห็นแล้ว เห็นแล้วจ้าบอกสิ
ไม่เห็น ไม่เห็น อันนี้เอาซื้ออะไรนี่
เอาไว้ในนี้เอาไว้ในนี้
นี่ไว้ทำ